อ่ะเราลองมาดูนิยามของมันนะ เขาบอกว่า f เนี่ยมีอนุพันธ์ที่ x เท่ากับ a ถ้าลิมิต h เท่ากับศูนย์นะครับของ f a บวก h ลบ fa ส่วน h เนี่ยมีค่า และค่าดังกล่าวก็คืออนุพันธ์ของ f ที่ x เท่ากับ a นะอันนี้ก็จะดูงงๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราดูกราฟตัวนี้นิดนึงนะครับ สมมุติว่าพี่ให้จุดนี้นะ จุดนี้เนี่ยจุดนี้เลยแล้วกัน จุดนี้เนี่ย เป็นจุด x เท่ากับ a นะครับ ไอค่าตัวนี้ก็คือ fa เนาะ แล้วถ้าเกิดว่าพี่ให้ระยะห่างนะ ของ อ่ะตัวนี้เนี่ย เป็น h นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็น x นะ เท่ากับ a บวก h อย่างแบบนี้นะครับ แล้วจุดนี้ก็คือจุด f a บวก h นั่นเองนะอ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วถ้าพี่วาดสามเหลี่ยมขึ้นมานะ สมมติพี่จะหาความชันตรงนี้นะครับ นะ ความชันปกติเนี่ยมันก็คือเดลต้าตรงนี้ก็เป็นเดลต้า y นะครับ ตัวนี้ก็เป็น h เนี่ยมันก็จะเท่ากับเดลต้า x นะครับ สมมติว่าพี่จะหาความชันนะเดลต้า y ส่วนเดลต้า x นะ นะ มันก็จะมีค่าเท่ากับอ่ะเดลต้า y ก็คืออะไรเดลต้า y ก็คือ fa บวก h นะครับนะ fa บวก h ก็คือค่าของแกน y ที่จุด a บวก h นะ ลบกับ fa นะครับ ส่วนด้วยนะ a บวก h นะ ลบ a นั่นเอง หรือตัวล่างมันก็คือ h นั่นเองนะครับ มันก็จริงมันก็คือ f a บวก h ลบ f a นะ แล้วก็ ส่วนด้วย h ไปเลยนั่นเอง อันนี้ก็คือความชันของเส้นนี้นะครับนะความชันของเส้นนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอนุพันธ์เนี่ยมันก็คือความชันนั่นเองนะ สมมติว่าพี่จะหาความชันนะของสมการตรงนี้นะ พี่ก็ประมาณได้ว่ามันก็คือ fa บวก h นะลบ fa ส่วนด้วย h นั่นเอง ก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ต้องการจะหาความชัน นะที่จุด x เท่ากับ a เลยล่ะนะ มันก็สามารถประมาณได้ว่าไอเดลต้า x ตัวเนี้ยหรือ h ตัวเนี้ย มันก็ต้องเข้าใกล้ศูนย์นะครับ มันก็คือมันก็จะเป็นความชันที่จุด x เท่ากับ a ได้เลย เขาก็บอกอ่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าเดลต้า x เนี่ยมันเข้าใกล้ศูนย์มากๆเลยนะ ก็คือไอไอสามเหลี่ยมเนี่ยมันสั้นมากๆเลย มันก็จะประมาณได้ว่าไอความชันนะไอความชันของ fa บวก h นะ ลบ fa เนี่ย ก็คือแทนด้วยอ่ะแทนด้วยความชันที่จุด x เท่ากับ a ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่า h เนี่ยมัน มีค่าใกล้เคียงศูนย์มากๆนะ เพราะงั้นเนี่ยพี่ก็จะ take limit เข้าไปนะครับ ก็จะได้ว่า if prime a เนี่ย ความชันที่จุด a เลยนะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตนะ ของ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ของไอตัวข้างบนเนี่ยก็คือ f a บวก h ลบ fa ส่วน h นะ ตัวนี้ก็จะเป็นความชันนะ เป็นความชันที่จุด x เท่ากับ a ได้เลย นะได้ f prime a เนี่ย เป็นความชัน ที่จุด x เท่ากับ a ได้เลยนะครับนะ เราก็จะได้ตามตามสูตรนี้นะครับก็คือ f prime a เนี่ยมันก็คือลิมิตนะของ h เข้าใกล้ศูนย์ของ fa บวก h ลบ fa ส่วน h นั่นเองนะครับนะ โดย f prime a ก็คือความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่ตำแหน่ง f เท่ากับ a นั่นเอง นะ อันนี้ก็คือเราก็ได้นิยามของมันมาแล้วเพราะว่าไอ้ f prime a เนี่ยก็คือค่านี้นั่นเองนะ อ่ะอันนี้ก็คือเราสามารถหาความชันโดย ใช้ นิยามเข้ามาได้นะอ่ะนะครับแล้วก็ลองดูหน้าถัดไปนะเขาบอกว่า f เนี่ยจะมีอนุพันธ์ทางซ้ายที่ x เท่ากับ a ก็ต่อเมื่ออ่าลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ทางซ้ายของ fa บวก h ลบ fa ส่วน h มีค่านะ แล้วเราก็จะเขียนใช้สัญลักษณ์ก็คือ f prime a นั่นเองนะครับ นะ เป็น f prime a ทาง a ทางลบเนี่ยแทนอนุพันธ์ทางด้านซ้ายที่จุด x เท่ากับ a นะครับแล้วก็ในทำนองเดียวกันนะเราก็ใช้ f prime a ทางบวกนะแทนอนุพันธ์ทางด้านขวาที่จุด x เท่ากับ a นะครับ นะ โดยเขาบอกว่า f เนี่ยจะมีอนุพันธ์ที่ x เท่ากับ a ก็ต่อเมื่อนะ f prime a ทางซ้ายนะครับมีค่าเท่ากับ f prime a ทางขวานะครับ แล้วถ้าเกิดว่า f เนี่ยมีอนุพันธ์ที่ x เท่ากับ a แล้วนะ อ่าไอฟังก์ชันเนี่ยก็จะต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a ด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากนะเดี๋ยวเราจะได้ใช้ อ่าใช้ประโยชน์ของ ของทฤษฎีเนี่ยในการทำโจทย์เยอะเลยนะครับ อ่ะ ก็มาดูตัวนี้นะสมมุติว่าที่จุด x เท่ากับ a นะครับ ความชันความชันเนี่ย f prime f f prime a เนี่ยจะมีค่าก็ต่อเมื่อนะความชันนะ ของ a ทางซ้ายนะมีค่าเท่ากับความชันของ a ทางขวานะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ดูกันในโจทย์นะครับ เราลองมาเริ่มกันที่โจทย์ข้อ สองจุดห้า กันเลยนะครับจงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f เท่ากับ x กำลังสี่โดยใช้นิยามนะครับ ข้อนี้นะถ้าเกิดว่าเราดิฟนะโดยใช้สูตรนะ ถ้าเราใช้สูตรนะมันก็ตอบได้เลยนะเป็น f prime x นะครับมีค่าเท่ากับ กำลังตกลงมานะแล้วก็กำลังลดลงหนึ่งนะนี่คือใช้สูตรนะครับ แต่ว่าเราเราจะ หา นะอนุพันธ์ของ x กำลังสี่โดยใช้นิยามนะเราก็จะได้ว่าไอ้ f prime x เนี่ย นะใช้นิยามก็คือลิมิตนะครับ ของ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับของ f x บวก h นะลบ fx ส่วน h นั่นเองนะ นะครับเราก็ต้องใช้อันนี้นะครับ มันก็คือเท่ากับลิมิตนะครับ h เข้าใกล้ศูนย์ของ f(x) บวก h ก็คือเอา ไอ x บวก h เนี่ยแทนเข้าไปในฟังก์ชัน x กำลังสี่นะครับ มันก็จะได้เอ่อ x บวก h นะครับ ยกกำลังสี่ ลบด้วยนะครับ x กำลังสี่นะ ส่วนด้วยนะครับ ส่วนด้วย h ข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแทน h เท่ากับศูนย์เข้าไปนะครับ เราก็จะได้ว่ามันจะได้ศูนย์ส่วนศูนย์เนอะเพราะนั้นข้อนี้เนี่ยต้องมีการจัดรูปก่อนนะครับ ก็เริ่มแรกพี่ก็จะกระจาย x บวก h ยกกำลังสี่นี้ก่อนเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้สูตรเนี่ย เราสามารถที่จะได้ว่าไอ้ x บวก h นะยกกำลังสี่เนี่ย มันก็คือ x บวก h นะครับ ยกกำลังสองนะ แล้วก็ยกกำลังสองอีกทีนะครับ หรือมันก็คือ x บวก h นะกำลังสองคูณกับ x บวก h กำลังสองแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งนะเราก็กระจายเข้าไปนะ มันก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ คูณกับตัวเดิมเลยก็คือ x กำลังสองบวกสอง x h นะ แล้วก็บวกด้วย h กำลังสองนะครับ ซึ่งเราก็กระจายเข้าไปเลยนะ ก็เอา x กำลังสองกระจายเข้าไปก่อนตัวแรกนะครับ ก็เป็นอ่าเป็น x กำลังสี่นะบวกสอง x กำลังสาม h นะแล้วก็บวกด้วย x กำลังสอง h กำลังสองนะครับ ต่อมาเอา สอง x h กระจายเข้าไปนะครับ มันก็จะได้เป็น สอง x กำลังสาม h นะ แล้วก็ สอง x h คูณ สอง x h ก็ได้ สี่ x กำลังสอง h กำลังสองนะครับ แล้วก็ สอง x h คูณกับ h กำลังสองก็ได้บวกด้วย สอง x แล้วก็ h กำลังสามนะครับ ต่อมาเอา h กำลังสองกระจายเข้าไปก็จะได้บวกด้วย x กำลังสอง h กำลังสอง แล้วก็บวกด้วย สอง x แล้วก็ h กำลังสามเนาะ แล้วก็ h กำลังสองคูณ h กำลังสองก็ได้ h กำลังสี่นะครับ อ่ะต่อมาจัดรูปมันนิดนึงนะครับ x กำลังสี่ก็ลอกมานะ อ่ะตัวถัดมา สอง x กำลังสาม h นะครับ นะ ก็ตัวนี้มีสองตัวเนาะนะครับ มันก็จะได้บวกด้วย สี่ x กำลังสาม h นั่นเอง ต่อมาตัวถัดมาเอ่อ x กำลังสอง h กำลังสองเนาะ อืม ตัวนี้ก็เป็น สี่ x กำลังสอง h กำลังสองเนาะ แล้วก็ x กำลังสอง h กำลังสองนะครับ บวกกันทั้งหมดก็จะได้เป็นหกนะ x กำลังสองแล้วก็ h กำลังสองนะครับ ต่อมาตัวถัดไป สอง x กำลังสอง x แล้วก็ h กำลังสามบวกกับ สอง x h กำลังสามก็ได้เป็นสี่นะครับ แล้วก็ x แล้วก็ h กำลังสามนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็ h กำลังสี่ลอกมานะครับ เราก็เอาไอ้ตัวนี้นะ มาแทนใน x บวก h กำลังสี่ได้เลยนะครับ อืม มันก็จะได้เท่ากับลิมิตนะครับ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ของ x กำลังสี่ บวก สี่ x กำลัง สาม h บวก หก x กำลังสอง h กำลังสองนะ แล้วก็บวกด้วย สี่ x h กำลังสาม แล้วก็บวกด้วย h กำลังสี่นะ ส่วนด้วย h นะครับ แต่ว่าเราลบ x กำลังสี่ตัวนี้ด้วยนะ เราก็จะเห็นว่า x กำลังสี่กับ x กำลังสี่เนี่ยมันก็จะตัดกันไปนะครับ นะแล้วเราก็สามารถเอา h เนี่ยกระจายเข้าไปในแต่ละตัวได้ มันก็เป็นลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะครับของ อ่าของ สี่ x กำลัง สาม h ส่วน h นะที่ก็กระจายไปแต่ละตัวเลยนะ บวกด้วย หก x กำลังสอง h กำลังสองส่วน h นะครับ บวกด้วย สี่ x h กำลังสามส่วน h แล้วก็บวกด้วย h กำลังสี่ส่วน h นะครับ มันก็จะเท่ากับลิมิตนะครับ ของ h เข้าใกล้ศูนย์ของอ่ะตัดกันไปนะตัวแรกก็เป็น สี่ x กำลังสาม บวกด้วย หก x กำลังสอง h บวกด้วย สี่ x แล้วก็ h กำลังสองนะครับแล้วก็บวกด้วย h กำลังสามนั่นเองก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราแทน h เข้าใกล้ศูนย์ไปเนี่ยก็จะได้ว่า ก้อนนี้นะก้อนที่สองแล้วก็ก้อนสุดท้ายเนี่ย h กำลังสามตัวเนี้ยก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์หมดเลยนะ ข้อนี้ก็เลยตอบเท่ากับ สี่ x กำลังสามเป็นคำตอบนั่นเองนะเหลือแค่พจน์นี้พจน์เดียวนะครับ สี่ x กำลังสามเนาะก็ถ้าเกิดใช้สูตรเนี่ยก็จะเห็นว่าง่ายมากเลยนะแต่ถ้าเราใช้นิยามก็ก็ต้องคิดยาวกว่ากันเยอะเลยนะครับ อ่ะลองดู ข้อถัดไปนะอันนี้ใช้นิยามเหมือนกันจงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะเท่ากับ root x โดยใช้นิยามนะครับ นะ ข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะนิยามของมันคืออะไร f prime x เนี่ยนะ มันก็คือลิมิตนะ ของ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับของ f x บวก h นะครับลบ fx นะครับ ส่วน h เนาะ อืม ก็แทนค่าเข้าไปนะ ก็ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ก็เอา x บวก h เข้าไปแทนในฟังก์ชันนะแทนใน root x เนี่ยมันจะได้เป็น root นะครับ ของ x บวก h นะครับ ลบกับ นะเอา fx แทนเข้าไปก็คือ root x นั่นเอง ส่วนด้วยนะครับส่วนด้วย h ข้อนี้ก็จะเห็นว่าแทน h เท่ากับศูนย์เข้าไปเนี่ยมันก็ได้ศูนย์ส่วนศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็ต้อง conjugate นะครับ ข้อนี้พี่ก็ conjugate เข้าไปด้วย square root นะ x บวก h นะครับลบ ลบแล้วก็เป็นบวกนะครับเป็นบวก root x นะ ส่วนด้วย square root x บวก h นะแล้วก็บวก root x นะครับ มันก็จะได้นะครับเท่ากับลิมิตนะ h เข้าใกล้ศูนย์ของอันนี้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะก็ได้เป็นหน้ากำลังสอง ก็เป็น x บวก h นะลบหลังกำลังสองก็คือลบ x เฉยๆนะครับ ส่วนข้างล่างมันก็คือ h นะ คูณกับ square root นะครับ x บวก h นะ บวกด้วย root x นะครับ ก็เห็นว่า x กับ x ก็ตัดกันไปนะครับ มันก็จะได้แล้ว h กับ h เนี่ยก็จะตัดกันไปด้วยเนาะ ข้อนี้เนี่ยมันก็เลยจะเป็นเท่ากับลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะครับของหนึ่งนะ ส่วนด้วย square root นะ x บวก h บวก root x นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าพี่แทน h เท่ากับศูนย์เข้าไปทีนี้นะ มันก็จะเป็นหนึ่งส่วน root x นะครับ บวก root x นะ มันก็เท่ากับหนึ่งส่วนสอง root x นะครับเป็นคำตอบนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใช้สูตรก็ได้เลยนะเพราะถ้าเรา diff root นะ diff root ได้หนึ่งส่วนสอง root นะครับ diff root x ก็ได้หนึ่งส่วนสอง root x นะครับแต่เราใช้นิยามก็ได้ค่าเท่ากันนะครับแต่ว่ามันก็จะ ค่อนข้างยาวกว่าเยอะนะครับ อลองดูข้อถัดไปเลยนะครับข้อ สองจุดเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นรากที่สามของ x นะ fx เป็นรากที่สามของ x นะครับเราก็ เขียนนิยามของมันนะครับ ก็จะได้ว่า f prime x เนี่ยจากนิยามของมันก็คือเท่ากับ อ่าลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะครับของ f x บวก h นะลบ fx ส่วน h นะครับ มาถึงข้อนี้พี่อยากให้สังเกตนิดนึงนะก็คือว่าไอ เวลาเขาให้ฟังก์ชันมาอย่างเงี้ยแล้วหาอนุพันธ์โดยใช้นิยามเนี่ยเราก็จะคิดความชันก็คือก็ณตำแหน่งที่ x นะบวกไปนิดนึงบวกไป h โดยที่ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับมันก็เลยเป็นตัวนี้นะตามตามนิยามของเขาก็อยากให้เข้าใจนิยามของมันด้วยนะว่า ไออนุพันธ์เนี่ยมันคืออะไรมันก็คือ มันก็คือความชันนะครับเมื่อจุดที่ห่างออกไปเนี่ยใกล้เคียงศูนย์มากๆเนี่ยก็คือเมื่อ h เนี่ยใกล้เคียงศูนย์มากๆมันก็จะได้ความชันของ เจ้าตัว fx นี่เองนะครับ อ่ะก็เท่ากับนะครับลิมิตนะ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับแทนเข้าไปเนาะรากที่สามนะครับ รากที่สามของ x มันก็เป็นอ่า x บวก h นะครับพี่เขียนเป็นยกกำลังหนึ่งส่วนสามแบบนี้แล้วกันนะครับ ลบกับ fx นะครับก็คือลบกับ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามเนาะ ส่วนด้วย h นะครับ ข้อนี้ก็ต้อง conjugate เนาะ ข้อนี้ก็ต้อง conjugate โดยใช้รากที่สาม conjugate นะครับอันนี้พี่ทวนให้นิดนึงนะครับว่า a กำลังสามลบ b กำลังสามนี้นะมันก็จะเท่ากับ a ลบ b นะคูณกับ a กำลังสองบวก ab นะแล้วก็บวก b กำลังสองนะครับอันนี้ต้องรู้นะครับจากบทที่แล้วเราได้ใช้กันมาบ่อยแล้วนะครับ อ่ะ ก็เราจะเห็นได้ว่าเราต้อง conjugate ด้วยอะไรเราจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันเหมือนเป็น a ลบ b มาให้แล้วนะ a ลบ b มาให้แล้วก็คือก้อนนี้นั่นเองนะครับ ก็เราต้อง conjugate ต่อไปด้วยก้อนนี้นั่นเองเพื่อให้เราได้เป็นหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเนาะตัวนี้มันจะได้เป็น x บวก h เฉยๆนะเพราะ x บวก h กำลังหนึ่งส่วนสามเนี่ยพอกำลังสามเข้าไปเนี่ยมันก็ได้ x บวก h เฉยๆมันก็จะมาตัดกันหลังกำลังสามก็ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามกำลังสามก็ได้ x นะเราก็จะเห็นว่า x กับ x ตัวนี้ก็ตัดกันไปนะครับ เพราะงั้นข้อนี้นะพี่ก็ต้อง conjugate ด้วยอะไร ก็ต้อง conjugate ด้วยอ่ะตัวแรกก็คือหน้ากำลังสองก่อนเลยนะ มันให้หน้าลบหลังมาแล้วนะหน้ากำลังสองก็คือ x บวก h ยกกำลังสองส่วนสามนะครับ บวกด้วยหน้าหลังเนาะก็คือ x บวก h ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม คูณกับ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนั่นเองนะครับ เราก็บวกด้วย หลังกำลังสามเอ้ยหลังหลังกำลังสองนะครับ หลังกำลังสองก็คือ x ยกกำลังสองส่วนสามนั่นเอง อืม เราก็ conjugate ก็ส่วนด้วยตัวเดิมนะครับ ก็ส่วนด้วยเอ่อ x บวก h นะครับยกกำลังสองส่วนสาม บวกด้วย x บวก h นะยกกำลังหนึ่งส่วนสามแล้วก็ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม บวกกับ x ยกกำลังสองส่วนสามนะครับ นะ ก็จะได้นะครับเท่ากับลิมิตนะครับ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับของอ่าหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเลยก็เป็น x บวก h นะครับลบ อ่า x นะ ส่วนด้วยอ่ะก็ตัวที่เรา conjugate มา h คูณกับตัวที่เรา conjugate ลอกมานะ ก็คือ x บวก h นะ ยกกำลังสองส่วนสามนะครับ บวกด้วย อ่า x บวก h ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม แล้วก็ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับ แล้วก็บวกด้วย x ยกกำลังสองส่วนสามนะครับ ก็จะเห็นว่า x ข้างบนนะตัวนี้ก็จะตัดกันไปนะครับนะมันก็ได้ h ส่วน h แล้วก็คูณด้วยก้อน conjugate นะครับ ไอ้ h เนี่ยมันก็จะตัดกันไปด้วยเนาะ มันก็จะตัดกันนะครับตัวนี้ตัดกันด้วยนะก็จะได้เป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับส่วนด้วย นะ x บวก h ยกกำลังสองส่วนสาม แล้วก็บวกด้วย x บวก h ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามบวกกับ x ยกกำลังสองส่วนสามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแทน h เท่ากับศูนย์เข้าไปเนาะ แทนค่าเข้าไปนะมันก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองส่วนสามนะครับ บวกกับ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามคูณกับ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะซึ่งจริงๆไอ้ตัวเนี้ยไอ้ก้อนเนี้ยเนี่ยคูณกันก็ได้ x กำลังสองส่วนสามนั่นเอง แล้วก็บวกก้อนสุดท้ายก็คือ x ยกกำลังสองส่วนสามนะครับ ข้อนี้มันก็เลยจะเป็นหนึ่งส่วนด้วยนะครับสามคูณกับ x ยกกำลังสองส่วนสามนั่นเองเป็นคำตอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ <coughs> หา หาค่า f prime x โดยใช้นิยามนั่นเองนะครับ